ตัวจ้าตัวจ้าตัว
แดดส่องหนามัน
บ่เห็นหน้าติ
เห็นแต่แดดส่องหนานี่หน่อยอะ
นี่นี่นี่ตรงนี้จะมี
อืม
ตรงนี้จะมีด้วย
เยอะไหมลูก
เยอะครับ มาดูมาดู
อืมนั่งดูนั่งดู
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหม
นี่นี่นี่ทำน่าจะใหญ่ ทำน่าจะใหญ่ ตัวชาติใหญ่ใหญ่ ค่ะนี่นี่นี่ใหญ่ด้วยใช่ไหม
อืม
ใหญ่เลยพี่ชวายอยู่สูงสูงเลย
ปิวใช่ไหมอยู่สูงสูง
ทางนั้น
โอ้
ใหญ่เลย
ได้เลย ได้เลย
ทางนู้นจะมีเต็มเลย
อืม
ดอกไม้จะสวยพัดลมจะสวย
โอ้ ดอกไม้ก็สวยพัดลมก็สวย
ธงชาติจะสวยตรง ธงชาติตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้บีชวายดีเลย ดีไหม ชอบไหม
ชอบ
นู่นนู่น
น้องเหนือชอบไหมล่ะลูก
น้องเหนือชอบไหม
ชอบครับ ตอนนี้
ชอบมากไหมครับ
นี่นี่นี่
ชอบมากไหมลูก
ชอบมากครับ ธงชาติไทยธงชาติไทย
ร้องเพลง
มีกี่สีลูก
ด้วยเอา
อู้แต่ทำน่าจะใหญ่เลย
ร้องเพลงชาติไทยหน่อยเร็ว
เอาไป
โอ้
เอาร้องเพลงชาติสิลูก
อู้บีสบายดีเลย
เอาร้องเพลงชาติก่อน
เห็นไหม
เห็น
เห็นไหมอ่ะ
เอาประเทศไทย
เอาน้องเหนือร้องเพลงชาติ
เร็ว
ไม่ดี
ก่อน ถ้าไม่ร้องยายพากลับแล้วนะ
ไม่จับ
เอาร้องก่อนร้องเพลงชาติก่อน
อู้บีสบายเลย
เอาประเทศไทย
บีสบายเลยเห็นไหม
เออ
โอ้ยแต่เป็นตื่น
ร้องเพลงชาติไทย
อู้ใหญ่ใหญ่เลย
เต้นเลย
ใหญ่เลย
ทำไมไม่ร้องเพลงชาติไทยร้องเร็วได้ส่งไปให้แม่ขิมฟัง
นั่นน่ะ ใหญ่ใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลยเห็นไหม ใหญ่เลย แต่น่า จะเยอะ ธงชาติเยอะเลยธงชาติเลย แต่น่าจะเยอะมีอีกไหมมีอีกไหมนี่ อันเลย พี่ชวายธนูจะใหญ่ ธนูจะใหญ่ ทางนี้จะใหญ่
อืม
ทางนั้นจะเต็ม
ฝุ่นเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เออ
นั่นดูนั่นดู
นั่งดูนั่งดู
นั่นดู
รถ
ชอบ ทางนี้จะเยอะ ใช่ กูถึงชาติถึงชาติใหญ่ๆนี่ ทางนี้ใหญ่ๆอู้
ทำไมไม่ร้องเพลงชาติไทย
ตกใจ ตัวชาติไทย อู้ฉันนี่จะเยอะตอนนั้น
2 ปี3 เดือน เด็ก2 ปี 3 เดือนปลื้มธงชาติไทย งึดไหล
ธงชาติไทยอยู่นี่ ธงชาติไทยเยอะๆอู้ สวยสวยเลยสวยใช่ไหมล่ะสวยมีสวยเลย
อยู่สบาย
ทำไมจะมี ตัวชาติอยู่ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหน
พอยังกลับไปดูกลับบ้านได้ยังลูก กลับได้ยังครับ
กลับบ้านไหม
จะ
จะทำอะไร
ดูตัวชาติดิ
ไปดูธงชาติที่บ้านเราก็ได้
ไม่ตัวนี้จอด
ดูอันนี้ก่อนทำไมอ่ะ ที่บ้านเราก็มีให้ดู
ทางนู้นจะมี มันอู้บีตัวดีเลย
วิวสบายดีเลย
เห็นไหม
โอ
เยอะเยอะ
้ยเนาะ
เยอะเลยเยอะเลยใช่ไหมเยอะแบบ
เห็นทำไมยายจะไม่เห็น เห็นอยู่
อู้เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
เห็นไหม
ปิวสวัยเลยเหรอลูก
เห็นไหม พัดลม ธรรมะใหญ่ นี่นี่นี่แต่นู้นจะมี
ทางโน้นก็มีดูข้างหน้าเยอะแยะเลย
ตรงนี้ใหญ่ๆครับนี่โหวตมันบทใหญ่
อันนั้นโหดยาย
นี่นี่เห็นไหมโหวตไว้ โอ้ธงชาติทำไม ทั้งนอกเลย ทำไมล่ะ
แต่อย่าหัวเนาะ
ธงชาติไทย โอ้